มันจะหมดแล้วนะลูกอ่ะเร็วหมดก็คือหมดนะเร็วเร็ว หมด อ่ะป้า อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับอ่ะเอาเอานี่ไปไม่ได้ป้าเดี๋ยวก่อนมันจะไม่พอนะป้านะ มันจะไม่พอเดี๋ยวให้เด็กไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวให้ให้เอาลูกอ่ะป้า นะเดี๋ยวมันจะไม่พอข้างหลังมาเยอะเลยอ่ะอ่ะ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะให้ผู้ใหญ่ก่อนนะเพราะเดี๋ยวข้างหลังผู้ใหญ่ไม่ได้ ค่ะ
พอแล้ว
นะอ่ะ
วันนี้ทำมาน้อย
ป้าไปอยู่ช้าไปดิ
วันนี้เดี๋ยว ข้างหน้านะ
ไม่
อ่ะลูกอ่ะไป อ่ะไปค่ะค่ะเอากล่องก่อนนะกล่องก่อนนะอ่ะไป เออเนี่ยมันมันมาลงตัวพอดีเลยเห็นไหมถ้าอย่างนั้นไม่พอ ให้เด็กอ่ะ
เออสี่พอดีเลย
อ่ะ พอดีเลยลูก หมดพอดีเลยยายตอยจะได้พี่เย็นได้พี่เย็นได้อ่ะ
ได้
อ่าพี่เย็นได้ อ่า
อืมเรียบร้อย
ขอบคุณมากพี่